ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี จะนำเรามาพิจารณาพระธรรมเยเรมีย์ บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบ ด้วยกันครับ
เยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ด ข้อสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ
พระยาเวห์ตรัสว่านี่แน่วันเวลาจะมาถึงซึ่งเราจะทำพันธสัญญาใหม่ กับเชื้อสายของอิสราเอลและเชื้อสายของยูดาห์ ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราได้ทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย เมื่อเราจูงมือเขาเพื่อนำเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งเขาฝ่าฝืน ถึงแม้ว่าเราได้เป็นสามีของเขาพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ แต่นี่จะเป็นพันธสัญญาซึ่งเราจะทำกับเชื้อสายของอิสราเอลภายหลังสมัยนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะบรรจุธรรมบัญญัติไว้ในเขาทั้งหลายและเราจะจารึกมันไว้บนดวงใจของเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นประชากรของเรา และทุกคนจะไม่สอนเพื่อนบ้านและพี่น้องของตนแต่ละคนอีกว่า จงรู้จักพระยาเวห์ เพราะเขาทุกคนจะรู้จักเราตั้งแต่คนเล็กน้อยที่สุดถึงคนใหญ่โตที่สุด พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะเราจะให้อภัยความผิดบาปของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไป พระยาเวห์ผู้ทรงให้ดวงอาทิตย์เป็นแสงสว่างตอนกลางวันและทรงให้กฎเกณฑ์แก่ดวงจันทร์และทรงให้บรรดาดวงดาวเป็นแสงสว่างตอนกลางคืน ผู้ทรงกวนทะเลให้คลื่นกำเริบ พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า หากระเบียบตายตัวนี้จะพรากไปจากหน้าเราแล้วเชื้อสายของอิสราเอลจึงจะสิ้นสุดจากการเป็นชนชาติหนึ่งต่อหน้าเราเป็นนิจ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าหากฟ้าสวรรค์เบื้องบนเป็นที่วัดได้ และรากฐานของพิภพเบื้องล่างเป็นที่ให้สำรวจได้แล้วเราจึงจะปลดเชื้อสายทั้งสิ้นของอิสราเอลทิ้งไปเสีย เพราะทุกสิ่งซึ่งเขาได้ทำนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เยรูซาเล็มจะถูกขยายออกไป พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่วันเวลาจะมาถึงที่เมืองนี้จะถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อพระยาเวห์ตั้งแต่หอคอยฮานันเอลไปถึงประตูมุม และเชือกวัดจะไปไกลกว่านั้นตรงไปถึงเนินเขากาเรบ แล้วจะเลี้ยวไปถึงตำบลโกอาและทั่วทั้งหุบเขาแห่งซากศพและขี้เถ้า และทุ่งนาทั้งหมดไกลไปจนถึงลำธารขิดโรนจนถึงมุมประตูม้าไปทางตะวันออกจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แด่พระยาเวห์จะไม่ถูกถอนรากหรือคว่ำอีกต่อไปเป็นนิจ
พระธรรมตอนนี้จุดสำคัญ ที่เยเรมีย์ได้เผยพระวจนะ เกี่ยวกับ ไม่ใช่สภาพของอิสราเอลแล้วนะฮะเยเรมีย์ได้เผยพระวจนะเกี่ยวกับพระเจ้า และชี้ให้เห็นถึง ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้า กับ ชนชาติของ อิสราเอลนะครับชนชาติของพระเจ้าหรือประชากรของพระเจ้าเชื้อสายอิสราเอลนะฮะแล้วตรงนี้ พระคัมภีร์กำลังพูดกับคนเหล่านั้นว่าที่ผ่านมาเนี่ยพันธสัญญาหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับ กับ กับพระเจ้าเนี่ย เป็นไปไปภายใต้พันธสัญญา แต่ว่าพันธสัญญาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นพันธสัญญาเดิม และพบว่าอิสราเอลไม่สามารถ ที่จะดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาที่ได้ ทำไว้กับพระเจ้าได้ ดังนั้นพระเจ้าก็เลยทำพันธสัญญากับอิสราเอลนะครับเป็นพันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาใหม่เนี่ย จะแตกต่างกับพันธสัญญาเดิมนะฮะ ซึ่งพระเจ้าได้ทำไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขาซึ่งสืบทอดมาถึงพวกเขาด้วยแหละนะฮะ ดังนั้นในวันนี้พระเจ้า ที่ทำพันธสัญญาใหม่กับพวกเขาเนี่ยก็เพื่อที่จะ ช่วยให้บรรดาคนของพระเจ้าเนี่ยที่ อยู่ภายใต้ความสัมพันธ์กับพระองค์จากพันธสัญญานะครับจะได้สามารถดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาได้ เพราะในอดีตเนี่ย การดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามพันธสัญญาจึงถือเป็นการละเมิดพันธสัญญาซึ่งถือว่าผิด ในขณะที่เราได้ตกลงกับพระเจ้าว่าเราจะทำตามนั้นอ่ะเรามาดูความแตกต่างกันนะฮะวันนี้เราจะเรียนรู้ความแตกต่างของพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นรายละเอียดนะครับแต่ผมจะชี้ประเด็นสำคัญสำคัญสัก สามสี่ประเด็นให้เห็นถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาเดิมเนี่ย ว่า พระธรรมบัญญัติ เป็นอะไรบางอย่าง ที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้พวกเขาต้องทำตาม และเขาจะต้องทำตามนะครับจากกำลังของเขา เขาจะต้องพยายามที่จะ เข้าใจ รับรู้แล้วก็ทำตาม ถ้าพูดกันแบบ ภาษาที่เราจะใช้ตรงนี้ก็คือทำตามจากเรี่ยวแรงภายนอกของเรา แต่พันธสัญญาใหม่เนี่ยพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดอย่างนี้ว่าเป็นธรรมบัญญัติซึ่ง พระเจ้าจะใส่ไว้ในจิตใจของเขา เพราะฉะนั้นการทำตามพันธสัญญาใหม่จึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาจะต้องพยายาม เข้าไป ถึงพันธสัญญา แต่เป็นความเข้าใจที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าใส่ไว้ในจิตใจและเป็นพลังกลั่นออกมาดำเนินตามนะฮะในในชีวิตของพวกเขาซึ่งถ้ามองกันในแง่มุมของ เจตนาของพระเจ้าก็คือให้ความเป็นไปได้ในการดำเนินชีวิตตามพันธสัญญานะครับจะได้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพราะว่าพระเจ้าจะใส่พระธรรมของพระองค์ไว้ในชีวิตของเขานะครับไม่ใช่พยายามที่จะเอาเข้ามาในชีวิตของเขาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในวันเวลาที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าทำไม่ได้นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองพันธสัญญาเดิมเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ที่ พวกเขาต้องเรียนรู้ รู้จักนะครับผ่านทางธรรมบัญญัติ ส่วนพันธสัญญาใหม่นั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่พวกเขารู้จักด้วย ตัวเองเพราะอยู่ในใจเขาแล้ว ถ้าเราดูพระคัมภีร์ตรงนี้เห็นไหมพระคัมภีร์เยเรมีย์บอกว่าเรื่องของพระเจ้าการที่จะรู้จักพระเจ้าเกี่ยวกับลูกหลานเนี่ยไม่ต้องสอน ไม่ต้องมีใครสอนเพราะอะไรเพราะเขากับพระเจ้าเนี่ยจะเข้าถึงกันและกัน เนื่องจากพระเจ้าจะเปิดช่องให้เขา เห็นความจริงในเรื่องนี้เข้าใจความจริงของพระเจ้าในเรื่องนี้ด้วยแต่ละคนนะครับในแต่ละคนเลยเข้าถึงแต่ละคนไม่ได้เกิดจากการพยายามที่จะ จินตนาการว่าพระเจ้าเป็นใครยังไงจากพระบัญญัติของพระองค์ นี่คือความแตกต่างนะครับเกี่ยวกับพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ก็แปลความว่าในพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงพระเจ้าโดยส่วนตัวได้ แต่ในพันธสัญญาใหม่ทุกคนสามารถเข้าถึงพระเจ้าโดยส่วนตัวได้ไม่ต้องไปเรียนรู้เรื่องของพระเจ้ากับใครบางคนแต่เราสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้เลยนะนั่นคือประการที่สอง ส่วนประการที่สามพันธสัญญาเดิมมีผลบังคับใช้ เนื่องด้วยการหลั่งเลือดของสัตว์ ถ้าเราดูในพระธรรมอพยพนะครับบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สี่ถึงข้อที่แปด พระคัมภีร์พูดอย่างนี้ โมเสสจึงจารึก พระวจนะของพระยาเวห์ไว้ทุกคำ แล้วลุกขึ้นแต่เช้า สร้างแท่นบูชาขึ้นที่เชิงภูเขา และตั้งเสาหินขึ้นสิบสองต้น ตามจำนวนสิบสองเผ่าของอิสราเอล ท่านใช้ให้พวกคนหนุ่มๆของอิสราเอลถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและถวายโคเป็นเครื่องสันติบูชาแด่พระยาเวห์ แล้วโมเสสเอาเลือดโคครึ่งหนึ่งใส่ไว้ในอ่าง อีกครึ่งหนึ่งก็ประพรมที่แท่นบูชานั้น ท่านเอาหนังสือพันธสัญญามาอ่านให้ประชาชนฟัง พวกเขากล่าวว่าทุกคำที่พระยาเวห์ตรัสนั้นเราจะทำตามและเราจะเชื่อฟัง โมเสสก็เอาเลือดประพรมประชาชนและกล่าวว่านี่เป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาซึ่งพระยาเวห์ทรงทำกับพวกท่านตามพระวจนะทั้งสิ้นเหล่านี้ นี่คือพันธสัญญาเดิมนะฮะมีผลบังคับใช้เนื่องจากเลือดของสัตว์ ทีนี้พันธสัญญาใหม่เนี่ย มีผลบังคับบังคับใช้เนี่ยเนื่องจากพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ นี่มันต่างกันเลยนะครับมันมีผลบังคับใช้เนื่องจากพระโลหิตของพระคริสต์ผมอยากจะ พลิกไปดูนะ ที่พระคัมภีร์มัทธิวบทที่ยี่สิบหก ข้อที่ยี่สิบหกถึงข้อที่ยี่สิบแปด ระหว่างรับประทานอาหารอยู่นั้น พระเยซูทรงหยิบขนมปังขึ้นมา และเมื่อขอพระพระพรแล้วก็ทรงหักส่งให้บรรดาสาวกตรัสว่าจงรับไปกินเถิดนี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ส่งให้พวกเขาตรัสว่าจงรับไปดื่มทุกคนเถิด เพราะนี่เป็นโลหิตของเราอันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ที่หลั่งออกเพื่อยกบาปคนจำนวนมาก เห็นไหมฮะนี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นพันธสัญญาใหม่เป็นพันธสัญญาที่จะทำให้การดำเนินชีวิตตามพระธรรมของพระเจ้าเป็นไปได้ ไม่ใช่เพราะว่าเลือดของสัตว์แต่เป็นเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งหมายถึงการชดเชยผลแห่งความบาปแทนเราการไถ่บาปเราและยังมีความหมายอีกเยอะแยะชำระเราให้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินทั้งสิ้นเลยนะครับและตรงนี้ก็คือเรื่องของความแตกต่างพันธสัญญา ทั้งสองฉบับนะครับ อีกประการหนึ่งที่อยากจะเสนอนะครับว่าพันธสัญญา เดิมนะครับพระบัญญัติเป็นภาระที่พวกเขาต้องรับผิดชอบที่เกินความสามารถของพวกเขาเพราะเขาละเมิดพันธสัญญาบ่อยมาก เกือบทุกข้อเลยแหละว่างั้นเถอะส่วนพันธสัญญาใหม่พระบัญญัติใหม่ พระบัญญัติไม่เป็นภาระพระคัมภีร์บอกไม่เป็นภาระหนักเกินไปในหนึ่งยอห์นนะครับบทที่ห้าข้อที่สาม ผมจะอ่านฮะพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนมากเลยครับในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สาม เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระหนักเกินไป สรุปอย่างนี้เลยว่า เมื่อเราเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์ เรากำลัง เข้ามาในความสัมพันธ์กับพระเจ้าภายใต้พันธสัญญาใหม่ และภายใต้พันธสัญญาใหม่ไม่มีเหตุจำเป็นใดๆที่เราจะต้องไปละเมิด พระธรรมของพระเจ้าหรือดำเนินดำเนินชีวิตไม่ตรงตามพระคำของพระเจ้าเพราะว่าภายใต้พันธสัญญาใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้สำหรับเราทั้งหลาย ดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราเข้าใจและดำเนินชีวิตให้สมกับที่ จิตสำนึกเราอยากจะทำคือเราอยากเป็นคนดีอยากทำความดีอยากดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ดีทำเลยครับ มาเชื่อพระเยซูคริสต์เข้าไปในทางของพระเจ้าและมีความสัมพันธ์กับพระองค์ตามลักษณะของพันธสัญญาใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่เยเรมีย์ได้พยากรณ์ไว้ว่าจะเกิดขึ้นกับคนของพระองค์คนอิสราเอลคนยูดาห์และวันนี้มาถึงเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้เราตระหนักถึงความจริงว่าการดำเนินชีวิต ในเส้นทางของพระองค์นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้และเราจะไม่ละเมิด สิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดไว้สำหรับเราในการดำเนินชีวิต ขอพระองค์อวยพรให้เส้นทางการดำเนินชีวิตของเราทุกคนทุกก้าวอยู่ภายใต้น้ำพระทัยของพระองค์เพื่อชีวิตของเราจะได้อยู่ภายใต้พระพรพระคุณและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ภายใต้เส้นทางแห่งการถวายเกียรติกับพระองค์จึงขออธิษฐานให้สิ่งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราทั้งหลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เป็นไงครับรายการ Living Life ถ้าชอบแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์จะใช้นิ้วโป้งกดก็ได้นะครับนิ้วชี้กดก็ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเยอะๆเลยครับเพื่อพระพรจะได้ไปถึงคนอื่นๆด้วยพระเจ้าอวยพรครับ